สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอีฟจิตติมาวรนุชครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ แล้วก็คุณครู
และพบกับครูภคินพิเศษธนกิจกุลหรือครูไฮนะครับ เป็นครูใหม่มาประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับครูอีฟ
ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ครูหายว่าเราจะทำอะไรกันดีคะเนี่ยที่เตรียมกันมาเนี่ย
นักเรียนสงสัยไหมครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน ถ้านักเรียนสงสัยเราไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
ตังทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อสร้างปราสาททรายอยู่อะ แต่ว่าเราอะก็อยากสร้างบ้านของเรานะกับบ้านเพื่อนบ้าน
อย่างนั้นเราลองมาลองสร้างเมืองจำลองตะเคียนเตี้ยกันไหม
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้สิ แต่เราต้องช่วยกันนะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
โอเค
ค่ะจากสถานการณ์ของมีตังและมีโชค นักเรียนคิดว่ามีตังและมีโชคกำลังจะทำอะไรกัน และจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ถ้าทราบแล้ว นักเรียนก็ลงมือทำในกิจกรรมเสริมความรู้ที่1นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย